สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่นนะครับ เป็นช่องที่จะนำพาท่านไปพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆและที่กำลังมาแรงเนี่ยนะครับ เราจะมาเจาะหาเลขเด็ดๆเด่นๆจากอาจารย์ดังนะครับ เพื่อหาตัวเด็ดๆเด่นๆ ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับสำหรับช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการจะนำเลขไปพิจารณาเนี่ยนะครับ มีคำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวไปชมข้อมูลกันเลยครับ มาแล้วครับ ที่เป็นไฮไลท์วันนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ เป็นของแอดไตฟ้าครับงวดที่ผ่านมานี่มีผลงานเข้าเลยนะฮะ สามหกเนี่ยนะฮะ แล้วก็นี่นะครับรวมหวยซองก็ถือว่าเข้าเต็มๆเลยนะฮะสำหรับเลขให้มาหกตัวนี่เข้าสามตัวเลยเข้าทั้งสามสองหกสามเลยนะฮะเข้าบนล่างเลยนะครับสำหรับชุดของอาจารย์ลอตตี้เนี่ยฮะก็ถือว่าตรงๆเหมือนกันนะฮะเลขล่างเต็มเลยนะฮะแล้วก็ของเอ่อใบดำนี่แหละครับ นี่ก็เข้าตรงๆเหมือนกันนะรางวัลที่หนึ่งเลยฮะแล้วก็เป็นของใบเทานี่ก็ถือว่าบนล่างเหมือนกันนะฮะแต่ที่เอามาให้ดูนี่ก็คือเนี่ยฮะเป็นไฮไลท์วันนี้เนี่ยฮะเข้าล่างครับ แล้วก็มีของอาจารย์บุญรอดนะครับ อันนี้เข้าเลขวิ่งนะฮะก็มีผลงานทุกชุดนี่แหละฮะลองตามดูกันครับสำหรับเลขของวันนี้นะฮะก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะครับ มาดูเลขกำลังวันนะครับ ที่จะเอาไปหาตัวเด่นกันนี่แหละฮะสำหรับเลขกำลังวัน งวดนี้นะฮะหวยออกวันอังคารนะฮะตรงกับวันที่สิบหกนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูของงวดนี้เรามาดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะฮะงวดที่ผ่านมานี่ก็คืองวดประจำวันที่สิบหกนี้นะสิบหกมีนาเนี่ยครับวันอาทิตย์นะฮะคือชุดนี้นะครับวันอาทิตย์นะฮะหวยวันอาทิตย์เนี่ยก็คือเอ่อกำลังวันมันอยู่ที่แปดสองห้าสามนะครับ เลขที่ออกวันอาทิตย์นะครับ ก็คือนะฮะเมื่อที่ผ่านมานะครับห้าหกแล้วก็สามครับนะเลขล่างก็เป็นสามสองนะฮะนี่นะครับ มาดูว่าเลขเข้ายังไงบ้างฮะแปดครับ เข้าหลักอ่าไม่ใช่แปดฮะเข้าไปฮะอ่าเป็นสองนะฮะสามนะครับสามนี่เข้าหลักนี้นะฮะนี่นะครับสามนะฮะสามกับห้านะฮะสามกับห้าเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ แล้วก็สามกับสองนะฮะสามกับสองนะฮะสามนี่เข้าบนล่างเลยนะครับนะฮะคือเลขมันมีอยู่สี่ตัวนี่ฮะเข้ามาทั้งหมดสามตัวนะฮะก็ถือว่าสุดยอดนะฮะแต่สำหรับงวดนี้แหละครับ ตรงกับวันอังคารนะฮะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี่แหละครับหนึ่งเดือนสี่นะฮะกำลังวันมันอยู่ที่ศูนย์ห้าสี่เจ็ดครับ อันนี้ก็มีอยู่สี่ตัวเหมือนกันนะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ ไปกลับครับ ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับสำหรับงวดนี้นะฮะ มาดูข้อมูลนี้อีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับตัวจับเด่นนะฮะ งวดประจำวันที่สิบหกงวดที่ผ่านมานะฮะสิบหกเดือนสาม มันมีแปดสองห้าสาม เลขของช่องเด่นนะฮะของช่องเจาะเลขเด็ดนะก็จะมีเลขมาประกบกันนะครับก็คือแปดสองเจ็ดสามนะครับตัวที่ชนก็คือแปดสองแล้วก็สามของชุดนี้ฮะ มันก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะทั้งสองทั้งสามเลยนะฮะนี่ฮะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะฮะเลขที่ออกก็คือหกสอง โอห้าหกสามสามสองนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะฮะงวดมาดูงวดนี้นะครับกำลังวันมันอยู่ที่ศูนย์ห้าสี่เจ็ดครับแล้วเลขเด่นของช่องก็อยู่ที่ศูนย์ห้าแล้วก็แปดเจ็ดนะ ตัวที่ชนนะครับก็คือศูนย์นะฮะนี่นะฮะ ศูนย์ จับศูนย์มาเลยฮะ แล้วก็ตัวที่ชนตัวที่สองก็คือห้าครับนี่ฮะจับห้ามาเลยฮะตัวที่สามก็คือเจ็ดครับจับเจ็ดมาเลยฮะตัวชนเด่นนะครับงวดนี้เอาไปจับดูกันเลยครับศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดครับ จะเข้าสองตัวไหมฮะให้มาสามตัวจะเข้าสองตัวไหมฮะ ตัวที่ชนลองเอาไปลุ้นกันดูครับงวดนี้ครับนี่เลยครับศูนย์ห้าเจ็ดครับ มาดูข้อมูลกันเลยครับนี่เลยฮะเอาใบดำมาดูกันเลยฮะ ชุดแรกของใบดำเนี่ยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานี่เลขที่ออกก็คือห้าหกสามสามสองเข้าที่หกเลขวิ่งฮะเข้าหลักสิบนะฮะแล้วก็หกสามนี่เข้าเต็มเต็มตรงๆเลยฮะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับตรงๆเลยฮะ ตรงๆเลยตรงนี้นะฮะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับหนึ่งเดือนสี่แปดนะฮะ เขาก็ให้เด่นมาที่หกเหมือนกันในงวดนี้นะฮะขอให้ไปดำอยู่นะครับคู่โต๊ะก็อยู่ที่หกหนึ่งหกสี่หกห้านะสามตัวครับสี่หกหนึ่งแล้วก็สี่หกห้าให้มาน้อยชุดด้วยนะครับ ลองมาดูครับว่าตัวเด่นที่เราหามาเนี่ยมาเจาะเนี่ยก็คือศูนย์ห้าเจ็ดนะฮะตัวที่ชนบ้างครับ มีห้าชนครับเลือกกันที่ห้านี่นะฮะ หกห้าครับ และชุดสามตัวก็สี่หกห้าเนี่ยฮะเนี่ยก็เลือกตามนี้นะครับตามตัวเจาะเด่นนี่นะฮะ ถ้าตัวเจาะเด่นแม่นยังไงมันก็ถูกกันนะฮะ เนี่ยถ้าเลขของเขา เลือกมานี่นะฮะ ถ้ามีตัวก็ถูกเลยนะฮะ ตามนี้นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับเลขของแอดใบดำครับ มาดูต่อกันเลยนะครับสำหรับข้อมูลนี้ นี่เลยครับเป็นข้อมูลของอาจารย์นอตตี้ครับ สำหรับเลขของอาจารย์นอตตี้นี่ผลงานของงวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามครับ นี่แหละครับเลขที่ออกห้าหกสามสามสองเข้าเลขวิ่งที่สามบนล่างครับ แล้วก็สามสองนี่เข้าเลขล่างครับ ของแท้มาแล้ว งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดครับงวดนี้มาดูกันครับเขาให้มาที่เก้าแปดเจ็ดนะครับเก้าแปดศูนย์ สองตัวอยู่ที่เก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์นะฮะ อาจารย์นอตตี้ครับ ลองมาจับดูตัวเด่นกันครับตัวเจาะนี่ก็คือศูนย์ห้าเจ็ดครับเจาะไปเลยครับก็เด่นทั้งสองชุดเลยครับเลขสามตัวนี้ครับเลือกได้ทั้งสองชุดเลยครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองชุดเลยครับ และสำหรับเลขของสองตัวล่ะครับทั้งหมดทุก ทุกหางเลยนะฮะสี่หางนี้สี่ชุดนี้เด่นทั้งหมดเลยครับให้เด่นพอกันทุกชุดเลยครับมีโอกาสได้พอๆกันเลยครับ อาจจะได้มาได้สักชุดใดชุดหนึ่ง ถือว่าในงวดนี้ของอาจารย์นอตตี้เนี่ยโดนใจแอดเลยฮะ ทุกชุดเลยครับ เลือกเลยนะครับชุดนี้ก็มีโอกาสได้รางวัลนะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับถือว่าเด่นมากนะฮะสำหรับเลขชุดนี้นะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับกับเลขของ นี่แหละครับ เป็นเลขของอาจารย์บุญรอดครับสำหรับเลขของอาจารย์บุญรอดในงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะฮะ งวดที่ผ่านมานะครับ สิบหกเดือนสาม เลขที่ออกก็คือนะฮะห้าหกสามสามสองครับแต่เลขที่เข้าก็คือเลขสามเลขวิ่งอย่างเดียวครับเข้าที่บนล่างนะครับนะฮะเข้าเลขวิ่งบนล่างเลยครับงวดที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าสามหกตัวนี้นะฮะ มันเข้าเฉพาะไอ้ตัวเลข ตัวตัวหางข้างหลังนี่นะฮะ แค่มันแค่ใกล้เคียงฮะจะไม่ได้ไม่ได้ถูกนะฮะ แต่สำหรับงวดนี้แหละครับประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดเนี่ยนะครับให้เด่นบนที่ศูนย์นะครับมีห้า ศูนย์กับห้านะครับกับศูนย์ห้าเลยนะฮะจับคู่ไปเลยนะศูนย์ห้านะฮะ ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้า สามห้าหกห้าแปดห้าแล้วก็เก้าห้าของอาจารย์บุญรอดครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเจาะครับ ตัวเด่นมาอยู่ที่นี่เลยฮะจากช่องครับ ผสมกำลังวันนี่นะฮะก็จะเป็นศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดเด่นครับศูนย์นี่ก็ถือว่าชนกันเลยนะฮะนะฮะตัวศูนย์แล้วก็ตัวห้า เด่นทั้งคู่เลยครับทั้งสองตัวเลยครับก็เลือกเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะตัวเลือกแถวนี้นะครับทั้งแถวเลยครับ สามตัวนี้นะฮะ เอาไปพิจารณาได้เลยนะครับชอบตัวไหนครับแต่ส่วนตัวแอดที่เลือกไว้ให้นี่ก็คือนี่ฮะศูนย์แปดศูนย์เก้าครับ สองหางเลยครับ เด่นเด่นเด่นเลยครับแต่ว่าถ้าห้านะครับก็จะเป็นหกห้าแปดห้าเก้าห้าก็เลือกที่แปดห้านะครับ ก็มีโอกาส นะฮะลองดูนะฮะจะชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะครับแต่แอดเลือกให้ตัวนี้นะครับ นี่แหละครับตัวที่กระพริบไฟไว้ให้นี่นะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ไปดูข้อมูลต่อไปกันเลยนะครับก็เป็นข้อมูลนี้ครับ นี่อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่ถือว่างวดที่ผ่านมานี่แหม สุดยอดเลยนะฮะก็คือรวมหวยซองนะครับนะเราจะดูแค่ แต่งวดก่อนนู้นนะครับมาดูงวดหนึ่งมีนาก่อนฮะ หนึ่งมีนาในเลขที่ออกก็คือแปด เก้าสี่ห้าสี่นะครับ นี่นะฮะมันก็เข้าเหมือนกันในห้าห้าสี่นี่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็เก้าสี่ครับ นี่นะฮะเข้าเก้าสี่ครับ ฮะก็เข้าบนล่างเหมือนกันนะฮะงวดก่อนนู้นนะครับหนึ่งมีนานะฮะ ผ่านครับสำหรับงวดที่สิบหก มีนานะงวดที่ผ่านมาสิบหกเดือนสามนี่ฮะ เลขที่ออกก็คือห้าหกสามสามสองครับนี่นะฮะเข้าที่สามกับหก นะฮะแล้วก็สามกับสองนะก็คือพลังบนเหมือนกันนะฮะสองงวดติดๆนะพลังบนเลยนะฮะ และตัวที่แอดจับไว้ให้นะครับนี่นะฮะก็คือ สามหกกับสามสองครับเข้าบนล่างเหมือนกันนะฮะ มาดูงวดใหม่ครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นี่นะฮะสองพันยี่สิบห้านะคู่มือเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเขาให้มาที่สามที่สี่หกนะ ศูนย์เก้าแล้วก็ห้าครับ ให้มาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเจาะที่เราเลือกมานี่นะครับก็คือศูนย์ ห้าแล้วก็เจ็ดครับ ตัวที่ชนนะครับก็คือตัวที่ศูนย์แล้วก็ตัวที่ห้านะฮะนี่นะทั้งสองตัวชนนะครับก็จับสองตัวในเป็นตัวเด่นนะฮะ อย่างที่เลือกไว้ให้นี่นะฮะก็คือตัวนี้นะครับนะฮะศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ ห้าแล้วก็ศูนย์ เก้า นะฮะ แล้วก็ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า เก้า หกแล้วก็สี่ หกครับสามตัวนี้ฮะเก้า ห้า ศูนย์แล้วก็หก สี่ ศูนย์ครับ ก็จับจากชุดนี้แหละครับคือถ้าเข้าสามตัวครบนี่แล้วก็จับถูกสามตัวเหมือนกันนะฮะ อย่างงวดที่ผ่านมาเหมือนกันนะฮะถ้ามันมีสามตัวเนี่ยถ้ามีตัวครบมันก็คงจะถูกสามตัวเหมือนกันนะฮะ นะฮะมันก็คงจะเข้าเหมือนกันแล้วงวดนี้แหละครับลองไปลุ้นดูนะครับว่าจะเข้าบนล่างไหมฮะ ตามนี้เลยครับนี่ฮะตัวเด่นอย่างที่แอดเลือกไว้ให้นะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับคู่มือเสี่ยงโชคครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลต่อไปเลยครับ เป็นข้อมูลของชุดใบสีเทาครับใบสีเทาเนี่ยโอ้โหงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยเข้า ตรงตรงเหมือนกันนะฮะ ทั้งบนล่างเลยครับเข้าบนล่างเลยนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามหกแปดครับ เลขที่ออกห้าหกสามสามสองครับ ห้าหกสามสามสองเนี่ยตัวที่เข้านี่ก็คือหกสามเนี่ยเข้าบนเลยครับ แล้วเลขเลขล่างล่ะครับ เลขล่างเนี่ยก็เข้าที่สองสามครับเขาให้ตัวตัดมาตัดมาน้อยชุดด้วยนะฮะ มาดูกันที่งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นะฮะเขาให้บนมาที่หก เก้าห้านะ หกเก้าหกนะเก้า ห้าเก้าแล้วก็หกหก ห้าครับ มีเก้าห้าเก้าหกหกห้าหกหกแล้วก็เก้าหกครับชุดบนนะครับสำหรับชุดล่างชุดเต็มนะครับก็จะมีศูนย์กับเจ็ดนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ครับ ให้มาอย่างนี้มาดูชุดเจาะนะครับก็จะเป็นศูนย์ ห้า แล้วก็เจ็ดนะฮะตัวเด่นนะครับสามตัวนี้เอาไปเทียบดูครับกับชุดไหนที่มีชนตัวไหน เนี่ยชุดนี้ครับเก้า ห้า เก้า หก หก ห้าครับถ้าเป็นเบิ้ลมาเนี่ยชุดนี้นะครับเด่นหก หก เก้า ห้าเลยนะฮะตัวที่ชนนะนี่ฮะเก้า ห้าครับก็หก ห้าครับก็เลือกสองตัวนี้แหละครับ สำหรับเลขล่างครับมันชนทั้งสองตัวเลยครับทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดนะครับเลือกได้เลยครับ จริงๆแล้วก็ชุดนี้นะฮะก็เป็นตัวเด่นทั้งชุดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ทั้งชุดเลยครับ ถ้าตัดเลือกดูนะฮะก็เอาเลยฮะ เลือกดูก็จะเป็นตัวเด่นสุดในการจะห้าเจ็ดนะครับศูนย์ห้าเลยนะครับ นะฮะ ศูนย์หนึ่งครับ งวดนี้อาจจะมาแบบต่างๆก็ได้นะฮะศูนย์หนึ่งนะฮะ จับกันไปเลยครับชุดใบสีเทาครับ เด่นทั้งสองสายเลยฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาดูต่ออีกหนึ่งข้อมูลนะครับนี่แหละฮะเป็นข้อมูล ของไม่ได้บอกชื่อไว้นี่นะฮะ เขาบอกว่าเลขวินสองตัวนะฮะเป็นแนวทางนะครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามหกแปดนี่นะครับ เลขที่ออกก็คือแปดเก้าสี่ห้าสี่เข้าที่สี่ห้าเข้าเลขล่างครับ สำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามหกแปดนะครับเลขที่ออกก็คือห้าหกสามสามสองนะฮะ เลขที่เข้า สองสามครับในเข้าเลขล่างนะครับ สองงวดติดนะฮะสำหรับงวดนี้แหละครับหนึ่งเดือนสี่หกแปดนะครับเลขที่ให้มานะฮะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็สี่ ห้า สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า เจ็ดครับ ก็จะชนกับข้อมูลที่ผ่านมาเลยนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับเห็นไหม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะฮะ อาจจะผิดพลาดกันนิดหน่อย และตัวเจาะนี่แหละครับก็คือตัวเด่นนะฮะศูนย์ ห้า เจ็ดครับลองเจาะดูนะครับศูนย์นี่ทั้งแถวเหมือนกันนะฮะลองเลือกดูนะครับทั้งแถวเรามีโอกาสเลยครับ แต่ชุดหลังนี่ก็คือนี่ก็เลือกเจ็ดนี่นะก็คือตัวนี้นะฮะห้ากับเจ็ดนะหนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า เจ็ดนี่แหละครับ เอาตัวนี้เป็นตัวหลักนะฮะเป็นตัว เอาไปเจาะนี่นะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับลองเลือกกันดูนะฮะ ไปต่อครับ มาดูเลข ชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับนี่ฮะแอดตุครับ สำหรับแอดตุในงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่สิบหกถึงสามหกแปดครับ เลขที่ออกห้าหกสามสามสองครับแอดตุครับให้ เลขเข้ามาที่สามหกครับเลขบนนะฮะ สำหรับงวดนี้นะครับหนึ่งเดือนสี่หกแปดครับให้สองตัวบนล่างเลยนะครับให้มาที่สี่หกห้าเจ็ดสองสี่ศูนย์ห้าสามเก้าแล้วก็สี่เจ็ดสองแปดสองเก้าแล้วก็หนึ่งสี่ครับแอดตุนะฮะ มาดูตัวเจาะเด่นครับเราเจาะเด่นที่ ศูนย์ห้าเจ็ดครับ ศูนย์ห้าเจ็ดลองมาดูตัวที่ชนในนี้นะครับก็จะมีห้าเจ็ด เห็นไหมศูนย์ห้า สี่เจ็ด นี่แหละครับตัวที่ชนฮะก็เลือกตัวที่ชนนะครับสามหางนี่แหละฮะ เด่นๆเลยครับห้าเจ็ดกับศูนย์ห้าครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับแอปตุจัดให้ครับ ยังมีต่ออีกนะครับก็คือชุดนี้นี่นะเป็นหวยสูตรครับเมืองหนุ่มเมืองพลนะฮะสำหรับหวยสูตรของหนุ่มเมืองพลนี่งวดที่ผ่านๆมานะครับก็คือนี่เลยครับ เลขที่ออกครับ เก้าเจ็ดเก้าสองสามเนี่ย เข้าที่สองสามครับ งวดต่อมานะเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งครับเข้าที่ห้าหนึ่งเข้าเลขล่างนะฮะ และงวดต่อมานะครับก็คือเนี่ย สามเก้าเจ็ดไอ้สามเจ็ด เอ่อสามเจ็ดอะไรนะฮะ ห้าศูนย์นะเอาเข้าที่ห้าศูนย์ฮะเข้าตัวนี้นะห้าศูนย์นะครับ และงวดต่อมานะครับแปดเก้าสี่ห้าสี่เข้าที่ห้าสี่เข้าเลขล่างทั้งหมดเลยนะฮะ และงวดที่แล้วเนี่ยฮะห้าหกสามสามสองเข้าที่สามสองครับเขาเข้าเลขล่างทั้งหมดนะฮะ มาดูกันที่งวดนี้นะครับสำหรับของหนุ่มเมืองพลนี่นะฮะงวดนี้นะครับตามสูตรเลยครับ เขาทำได้ตัวนี้นะฮะดูว่าเลขหลักสิบก็คือห้าหกเจ็ดนะครับและหลักหน่วยก็คือเจ็ดแปดเก้านะฮะ ก็จะออกมาที่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าครับหกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าครับเป็นเลขสองตัวล่างครับ ถ้าสองตัวล่างแบบนี้ลองจับไปที่ตัวเด่นของเราเนี่ยนะฮะก็คือตัวเจาะเด่นนี่นะก็คือศูนย์ห้าเจ็ดครับ มันก็จะได้ที่ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าครับนี่ฮะทั้งสองแถวเลยครับนี่ฮะแถวบนและแถวล่างครับให้สองแถวนี้เด่นนะ ลองเลือกกันดูนะครับว่าชุดไหนที่จะเด่นสุดๆก็นี่นะห้าเจ็ดเนี่ยเด่นสุดๆนะ แล้วก็เจ็ดเก้าครับ สำหรับแอดในเรื่องของชุดนี้นะฮะไปโอ้เจ็ดแปดด้วยนะครับ แต่ถ้าเบิ้ลไม่แน่นะฮะถ้ามาเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดไปเลยนะ แต่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดฮะขอเลือกที่สามหางนี้ฮะ สำหรับชุดของ หนุ่มเมืองพลครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาต่อกันเลยนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับก็คือชุดนี้ครับดังเม็ดทรายครับ สำหรับชุดดังเม็ดทรายงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามหกแปดนะครับเขาก็มีผลงาน นะฮะสำหรับเลขที่ออกก็คือหกห้าสามสองนี่เข้าที่สามสองครับนะฮะ เข้าเลข ชุดล่างครับ เขาก็ให้ตัวล่างมาก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็เข้าตรงๆเลยนะฮะสามสองนะครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับด่างเม็ดทรายให้มาที่หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งครับ ให้มาเยอะอย่างนี้เรามาตัดย่อยดูนะครับให้เหลือน้อยชุดลงโดยเอาชุดนี้นะครับเอาตัวเด่นตัวนี้นะครับจากช่องนี่นะฮะเอาไปเจาะก็คือศูนย์ห้าเจ็ดนะครับตัวเจาะครับ แล้วก็เลือกไปเลยนะครับที่แถว เจ็ดครับแถวเจ็ดนี้ทั้งแถวนะครับอันดับแรกเลือกไปทั้งหมดก่อนครับ แถวเจ็ดครับ จับอย่างนี้เลยครับเจ็ดครับ นะฮะแล้วก็แถวศูนย์ครับ จับแถวเจ็ดแถวศูนย์ แล้วก็แถวห้าครับลองเลือกดูอย่างนี้ฮะ มันก็จะได้ตัวเด่นชนเลยนะครับนี่ฮะ เด่นชนมีตัวไหนบ้างครับ นี่เลยครับ ห้าเจ็ดกับศูนย์ห้าครับเด่นสุดๆห้าเจ็ดกับศูนย์ห้าที่ชนอยู่นะฮะ แล้วถ้าตัวอื่นนะก็ก็เป็นตัวเด่นรองที่จะเอามาเลือกดูก็มีเนี่ยหกเจ็ดสี่เจ็ดนะสามเจ็ดสองเจ็ด แล้วก็หกศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์นะครับเพื่อจะตัดให้เหลือน้อยชุดลงนี่นะฮะ ตัวอื่นแล้วก็ให้ความสำคัญน้อยลงไปนะฮะโดยที่ใช้นี่ตัวกรอบนี้ก่อนนะฮะเป็นตัวเด่นก่อนนะครับมีโอกาสสูงกว่านะฮะนี่แหละครับ ศูนย์ห้าเจ็ดครับเป็นตัวเด่นนะ หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับดังเม็ดทรายครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลต่อไปกันเลยนะครับข้อมูลนี้ครับเรามาดูเลขเด่นเลขเจาะใจลุงหวังครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเจาะใจลุงหวัง งวดประจำวันที่สิบหกมีนานะครับนะฮะเลขที่ออกห้าหกสามสามสองแต่ชุดนี้หลุดนะฮะทั้งเลขวิ่งทั้ง เลขคู่ประกบเนี่ยฮะหลุดหมดเลยนะฮะ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับสำหรับตัวเลขนะไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเจาะใจลุงหวังงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนงวดนี้นะครับก็ให้ห้ากับเก้าครับเด่นสุดๆอยู่ที่ห้าครับ ห้านี่กับประชนตัวนี้เลยนะฮะตัวเจาะนี่นะฮะเป็นตัวเด่นเลยนะครับสำหรับคู่โต๊ดนะครับห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ดครับเก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด สามตัวนะครับเจ็ด ห้า แล้วก็สามครับ ถ้าเจ็ด ห้า สามตัวนี้มาแบบนี้ ศูนย์ ห้า เจ็ดลองไปจับดูนะครับถ้าตัวเด่นมันอยู่ที่ห้านะครับแถวห้าทั้งแถวที่ก็ลองเลือกดูนะฮะตัวไหนเด่นสุดๆก็มีตัวห้า เจ็ดนี่แหละครับแต่ก็ไม่แน่นะครับตัวอื่นอาจจะมาเข้าได้นะฮะ ประกบคู่นี้นะฮะ แต่ถือว่าเด่นสุดๆก็อยู่ที่ห้า เจ็ดสำหรับแถวสองนะครับนี่นะเก้า ห้ากับเก้า เจ็ดครับ ให้ตัวนี้นะฮะตัวเด่นสุดๆนะฮะอยู่ที่เก้า เจ็ดนะ มันอยู่ที่เลือกเอ่อตัวชอบด้วยนะมั้งฮะ สำหรับชุดนี้นะครับสามสองตัวเลยฮะเจ็ด ห้า สามเนี่ยฮะ ทั้งเจ็ดทั้งห้าเข้าทีนี้ฮะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับเลขชุดนี้นะฮะ เป็นของเลขเกี่ยวใจลุงหวังครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาต่อกันเลยนะครับกับเลขชุด นี้ครับนี่นะครับเป็นเลขของแอดใต้ฟ้าครับ สำหรับเลขแอดใต้ฟ้าในสิบหกเดือนสาม หก สามนะครับห้า หก สาม สาม สองครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะครับห้าหกสามสามสองนะครับมันก็อยู่ที่สามหกครับ เนี่ยเลขที่เข้านะฮะสามหกนะครับสำหรับงวดที่แล้วแอดใต้ฟ้าเนี่ยฮะเลขเขาวิ่งเข้าที่สามนะครับสามนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะงวดที่ผ่านมานะฮะ ก็นี่แหละครับหกสามกับสามสองนี่นะฮะ งวดนี้แหละครับหนึ่งเดือนสี่หกแปดครับ หนึ่งเดือนสี่หกแปดหกสองหกสี่หกห้าหกเจ็ดแล้วก็หกเก้า แล้วก็หกหกครับ ให้หกเด่นนะครับสำหรับงวดนี้ของแอดใต้ฟ้าครับ มาดูกันนะครับสำหรับตัวเจาะนะครับก็คือห้า อ่าศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับสามตัวนี้ครับเอาไปเจาะดูว่าชุดไหนที่ชนจากชุดนี้บ้างครับมีหกห้าครับ หกห้ากับหกเจ็ดเด่นครับสองหางนี่เลยครับ เลือกเลยครับ มีโอกาสสูงครับ บอกได้เลยนะฮะว่าตัวที่ชนกันมา ก็ถือว่าตัวที่เด่นแล้วนะฮะ มาประกบกับชุดนี้ก็มีโอกาสสูงสำหรับตัวเลือกนะฮะ ให้ไปเลยฮะ หกห้าหกเจ็ดครับ แอดใต้ฟ้าจัดให้ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับเลขชุดของ ช่องเจาะเลขเด่นนี่แหละครับนะฮะเป็นการ สรุปเลขสวยมานะครับสำหรับสรุปเลขสวยในงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกเดือนสามหกแปดนะครับ ตัวที่แอดจับไปให้ก็คือสองสาม กับหกสามเนี่ย เลขที่ออกก็คือ ห้าหก อ่าห้าหกสามสามสองครับเข้าบนล่างนะฮะงวดที่ผ่านมานะฮะ สำหรับงวดนี้นะครับสรุปเลขสวยของวิดีโอนี้ก็คือชุดนี้ครับเก้าแปดศูนย์กับเก้าห้าศูนย์ครับสองตัวมีหกห้าและเก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์ครับห้าศูนย์ ห้าเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดศูนย์ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับ ประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ ของงวดนี้เรามาดูตัวเลือกครับชุดนี้นะครับที่เลือกไว้ให้นะฮะเก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าแปดนะฮะน่าจะทั้งสองหางเนี่ยมีโอกาสครับแม้แต่เก้าศูนย์นี่ก็ยังเด่นอยู่นะฮะ แต่ที่เลือกไว้ให้เนี่ยก็คือเนี่ย เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับสามหางนะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับชุดนี้ ว่าจะบางทีเนี่ยตัวที่รวมมาให้เนี่ยอาจจะเข้านะแต่ตัวตัวที่เลือกเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองจับดูนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ลองจับกันดูครับชอบชุดไหนดวงแต่ละท่านเท่ากันอยู่แล้วนะครับขอให้ชอบตัวที่ใช่นะครับขอให้จับตัวที่ถูกนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลเลยนะครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ต่อในวันนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้นะครับ ก็ต้องฝากกันไว้นะครับสำหรับช่องเจาะเลขเด่นนะครับแบ่งปันฟรีเลขเด็ดนี่นะครับช่องนี้เป็นช่องที่เปิดมาใหม่นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเข้า บนล่างเลยนะฮะก็เข้าหลายๆวิดีโอนะฮะ สำหรับตัวเจาะเด่นนี่ก็ถือว่าเข้าแทบจะทุกวิดีโอเลยนะฮะเจาะเลขสวยนี่นะครับ แล้วก็หวังไว้นะครับว่างวดนี้คงจะเข้าเต็มๆอีกนะฮะ ฝากไว้ให้ ทั้งกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะให้เลข ช่องนี้ได้กระจายไปหาท่านผู้ชมได้เยอะๆนะฮะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่า ช่องเจาะเลขเด่นตอนนี้ก็มีเลขเด็ดๆดีๆมาให้เลือกกันเอาไปพิจารณา กันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านติดตามชมจนถึง ข้อมูลสุดท้ายของวิดีโอนะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ ก็กดติดตามกันไปนะครับ กดติดตามไว้ เวลากดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอท่านกดดูได้ทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้ พบกันวิดีโอหน้า รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ